นิทานเรื่องเจ้าป่าใจดีกับลูกกระต่ายซุกซน ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และพันไม้เขียวขจี มีน้ำตกใสไหลเย็นสวยงามมาก มีสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และที่นี่มีสิงโตตัวใหญ่ตัวหนึ่งเป็นเจ้าป่าที่เป็นทั้งผู้นำและผู้ปกครองของสัตว์ทุกตัวของป่าแห่งนี้ สิงโตตัวนี้มีจิตใจเมตตาอ่อนโยนคอยดูแลทุกชีวิตในป่าให้ปลอดภัย เจ้าป่าใจดีเป็นที่รักของสัตว์ทุกตัว เพราะไม่เพียงแต่จะคอยปกป้องพวกเขา แต่ยังคอยให้คำแนะนำที่ดีเสมอ วันหนึ่งเจ้าป่าเดินไปที่บริเวณน้ำตกได้พบกับลูกกระต่ายสามตัวที่กำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ลูกกระต่ายทั้งสามตัวมีชื่อว่า น้องเอ น้องบี และน้องซี พวกมันซุกซนมากชอบวิ่งเล่นไปทั่วป่าโดยไม่เกรงใจใคร บางครั้งพวกมันก็ชอบวิ่งตัดหน้ากวางจนกวางตกใจทำให้เขาของกวางเกี่ยวต้นไม้แล้วล้มลงไป บางครั้งก็กระโดดลงไปในลำธารจนทำให้น้ำกระเด็นกระดอนใส่สัตว์อื่นๆที่กำลังกินน้ำอยู่ แม้แต่กับเจ้าป่าใจดีเองตามที่กำลังนอนพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ ลูกกระต่ายทั้งสามก็ยังวิ่งผ่านไปมาอย่างเสียงดังจนเจ้าป่าใจดีตื่น สัตว์ต่างๆในป่าพากันบ่นถึงความซุกซนของลูกกระต่ายทั้งสามตัว แต่เจ้าป่าใจดีกลับไม่โกรธ เขาเพียงแต่เฝ้าสังเกตและคิดหาวิธีที่จะสอนให้ลูกกระต่ายรู้จักการเคารพผู้อื่น วันหนึ่งเจ้าป่าใจดีเรียกลูกกระต่ายทั้งสามตัวมาพบและบอกว่า เจ้าทั้งสามตัวซุกซนมากเกินไปแล้วนะ จนเพื่อนๆในป่าเริ่มไม่สบายใจ ถ้าเจ้าอยากวิ่งเล่นก็ได้ แต่ต้องระวังไม่ให้รบกวนผู้อื่นนะ ลูกกระต่ายทั้งสามตัวพยักหน้า แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ พวกมันยังคงวิ่งเล่นกันเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่พวกมันกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ลูกกระต่ายชื่อน้องเอก็เผลอวิ่งชนรังของนกน้อยจนรังแตก ทำให้นกน้อยร้องไห้ เพราะไข่ของมันตกลงมาจากต้นไม้ น้องบีกับน้องซีเห็นเพื่อนทำผิดก็ตกใจ แต่แทนที่จะช่วยกันแก้ไข พวกมันกลับวิ่งหนีไปแบบตัวใครตัวมัน เจ้าป่าใจดีที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เรียกลูกกระต่ายทั้งสามตัวมาอีกครั้ง และพูดว่า เห็นไหมฉันบอกพวกเจ้าแล้วว่าอย่าวิ่งกันซุกซนนัก คราวนี้ทำบ้านของนกน้อยพัง นกน้อยร้องไห้เลยเห็นไหม และน้องบีกับน้องซีทำผิดด้วยกันแท้ๆ แต่พอเกิดเรื่องก็วิ่งหนีกันไปหมด ปล่อยให้น้องเอรับผิดชอบอยู่ตัวเดียว เจ้าสองตัวทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง เจ้าจะรู้จักการรับผิดชอบร่วมกัน และเจ้าป่าใจดีจึงบอกให้กระต่ายทั้งสามตัวขอโทษนกน้อย และรับผิดชอบโดยการช่วยกันสร้างรังใหม่ให้นกน้อย ลูกกระต่ายทั้งสามตัวรู้สึกผิดมาก พวกมันช่วยกันหาหญ้าและกิ่งไม้มาซ่อมแซมรังจนเสร็จ หลังจากวันนั้น ลูกกระต่ายทั้งสามตัวก็เปลี่ยนไป พวกมันวิ่งเล่นกันอย่างระมัดระวัง ไม่รบกวนผู้อื่น และเมื่อมีโอกาสกระต่ายทั้งสามก็รู้จักช่วยเหลือสัตว์อื่นในป่าอีกด้วย เจ้าป่าใจดีเห็นแล้วก็ยิ้มพอใจ เพราะเขารู้ว่าลูกกระต่ายทั้งสามตัวได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่าแล้ว คติเตือนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการเล่นสนุกเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องไม่ลืมเคารพสิทธิ์และความรู้สึกของผู้อื่น การรู้จักระมัดระวังและช่วยเหลือกันจะทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุข และเมื่อทำผิดก็ควรยอมรับผิด และแก้ไขให้ถูกต้อง